รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข
เอาละค่ะกลับมาช่วงที่สองของรายการชีวิตชีวาเช้าวันอาทิตย์กันต่อนะคะบอกแล้วว่าวันนี้เราจะมีวิธีการนำเสนอสำหรับแพทย์ทางเลือกอื่นๆในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับข้อเสื่อมเข่าเสื่อมอาการปวดกระดูกต่างๆนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมาอาจจะเรียกว่าเป็นเป็นแพทย์แผนจีนผสมกับ ภูมิปัญญาทางตะวันออกหรือว่าไม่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 แน่ใจเหมือนกันว่าจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวต้องมาสอบถามกันและกันจากคุณหมอสุทธิพรทับทองนะคะซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผึ้งบำบัดหรือว่า apitherapy นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พูดถึงผึ้งบำบัดผึ้งบำบัดคืออะไรคะคุณหมอ
ครับก็ผึ้งบำบัดเนี่ยเป็นศาสตร์ที่มาจากอ่าประเทศจีนนะครับ
อ๋อมาจากจีนเลย
ประมาณสามพัน กว่าปีที่แล้วนะครับก็
โอ้
จะใช้ผึ้งในการบำบัดรักษาโรคใช้การฝังเนี่ยเหมือนจุดที่ใช้ในการฝังเข็มเลย
อ่า
แต่เราเปลี่ยนจากเข็มเหล็กที่ใช้ในการฝังเนี่ยเป็นเหล็กในผึ้ง
คือปกติเราก็กลัวเหล็กในผึ้งเนาะกลัวว่าโดนต่อยปุ๊บจะแพ้จะบวมจะตายจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้มันมันมันยังไงมันลักษณะของเหมือนหนังจีนไหมคะพิษสู้พิษหรือว่าอะไรยังไงคะ
อ่าใช่ครับใช้หลักการของพิษต้านพิษ
พิษต้านพิษ
ครับโรคเราอ่าเราเหมือนเหมือนว่าเราป่วยเนี่ยก็จะมีพิษในร่างกายใช่ไหมฮะนี่เราก็ใช้พิษของผึ้งเนี่ยเข้าไปทำการปรับ
ค่ะ
อ่าระบบต่างๆในร่างกายแล้วก็รักษาโรคให้หาย
ใช้สามารถรักษาโรคอะไรได้บ้างคะ
ก็กลุ่มโรคอาการปวดต่างๆนะครับอืมปวดเอวปวดเข่าปวดหัวไหล่
อ่า อ่า
นะครับรวมถึงโรคเรื้อรังต่างๆเช่นไมเกรนตรงนี้ก็ค่อนข้างจะได้ผล้ค่อนข้างจะดีนะครับ
อ๋อไมเกรนก็ได อืมเห็นบอกคนอยากเลิกบุหรี่ก็ก็ได้ด้วย
ได้ครับผม
อ๋อคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆนี่เป็นข้อห้ามไหมคะ
อืม ครับก็สำหรับคนที่เป็นโรคไตและโรคหัวใจตัวนี้จะไม่สามารถใช้พิษผึ้งในการรักษาได้นะครับ
อ๋อมีข้อจำกัดในเรื่องของเพศของวัยในการรักษาด้วยไหมคะ
ก็ถ้าเด็กอายุไม่เกินสิบขวบอ่าเด็กก็คือถ้าถ้าต่ำกว่าสิบขวบเนี่ยก็ยังยังไม่ได้นะเพราะยังทนความเจ็บไม่ได้ นะครับส่วน
อ๋ออุ๊ย ฟังแล้วเจ็บมากเหรอคะ <laughs> อ่า
<laughs> ก็นิดหน่อยครับก็จะปวดบวมแดงคันนิดหนึ่งนะครับอ่าเป็นอาการข้างเคียงแต่อาการตรงนี้คือมันเป็นอาการปกติที่มีก็ถ้ามีอาการพวกนี้ก็แสดงว่าการอ่าผลการรักษาเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ
อ่า ต้องต้องเทสก่อนไหมคะว่าเรามีอาการแพ้
ใช่ครับ
พิษผึ้งอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ก่อนอ่าก่อนรักษาต้อง test ก่อนนะครับ test อ่าใช้พิษผึ้งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ในการ test บริเวณแขนแล้วก็รอ
อ๋อ
ยี่สิบ นาทีนะครับดูว่าแปลผลว่าคนไข้เนี่ยอ่าสามารถรับพิษผึ้งได้หรือเปล่า
ค่ะ อ่า
ถ้ารับพิษผึ้งได้เนี่ยเราก็จะทำการประเมินแล้วก็ทำการรักษาครับ
เดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันละกันวันนี้คุณหมอได้เชิญคนไข้พิเศษมา
ครับ
เป็นนางแบบให้เรานะคะในการสาธิตด้วยงั้นขอเรียนเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ค่ะอย่างกรณีของพี่จารุวรรณนี่ป่วยเป็น
ครับอันนี้จะเป็นอาการของกลุ่มข้อเข่าเสื่อมครับผม
อ๋อข้อเข่าเสื่อมซึ่งรักษามาระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะพี่อ่าเจ็บไหมคะที่ผ่านมา
ครับ
นิดหน่อยอ่านิดหน่อยอ่าเดี๋ยวปกติเราต้องใช้ผึ้งเป็นเป็นกี่ตัวคะคุณหมอ
ก็แล้วแต่นะครับความปวดนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราต้องตรวจดูคนไข้ก่อนว่ามีอาการปวดตรงไหนนะแล้วก็ดูว่าจะใช้ผึ้งประมาณกี่ตัวเนาะ
อ๋อ อ่ะงั้นเชิญคุณหมอเลยค่ะ
ครับผม อันนี้ก็ข้อเข่าคนไข้เนี่ยก็ จะมีอาการร้อนนิดๆหนึ่งก็แสดงว่าตอนนี้ก็มีการอักเสบบ้างนะครับเล็กน้อยอ่าตรงนี้เราก็จะใช้พิษผึ้งเนี่ยช่วยลดอาการอักเสบด้วยนะครับแล้วก็จะช่วยลดอาการปวดให้กับคนไข้ด้วยนะครับ
อืม อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อย่างสองจุดข้างบนนี้ก็จะเป็นจุดเจ็บของคนไข้ก็คือจุดจีนก็คือเรียกว่ากลุ่มจุดอาซื่อเป็นจุดเจ็บตรงนี้เราก็ต้องใช้ในการรักษาด้วยแล้วก็สองจุดนี้จะเป็นกลุ่มนี้เป็นจุดฝังเข็มเนยซีเยียนแล้วก็ไหว้ซีเยียน
อืม อื ม อืม อืม
ตรงนี้ก็เป็นจุดคุมเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดเข่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเข่าเสื่อมอะไรพวกนี้การฝังเข็มก็ใช้จุดพวกนี้เหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะแต่เราวันนี้เราเปลี่ยนจากเข็มเหล็กมาเป็นผึ้งในการรักษา
อืม อ้อ
นิดนึงนะครับเดี๋ยวเริ่มฝังเข็มแล้วนะ
โอ๊ย ออกมายาวอย่างนี้เลย
โอเค ทนไหวไหมครับ
ได้
ได้นะ
ได้
ปวดมากไหมครับ
ให้กระจายพิษไป
ต้องช่วยนวดตรงนี้ก็ให้พิษกระจายแล้วก็คนไข้ได้รู้สึกโอเคขึ้นดีขึ้นด้วย
เออ ค่ะ อืม
อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มต่อยตัวที่สองแล้วนะครับ
ค่ะ
เจ็บนิดนึงนะ
อืม อุ้ย หล่นค่ะ
โอเคนะครับไหวนะ
อืม
โอเคนะครับไหวนะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่จารุวรรณ
สบายค่ะ
สบายขึ้นเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ รู้สึกหายแบบผ่อนคลายลงไหมคะ
คือว่าเราอักเสบอยู่แล้วใช่ไหมพอได้พิษพึ่งเข้าไปก็จะสบาย
สบายขึ้นเลย อ๋อค่ะ โอ้ น่าแปลกมากเลยนะคะ นี่กับการใช้พิษต้านพิษอืม
การพิษ
เหมือนศาสตร์ของชาวจีนนะ ทางตะวันออกที่ใช้อยู่นะคะ
ใช่
เอาถือว่าเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งใครสนใจก็ลองมาศึกษาวิธีการใช้ผึ้งบำบัดนี้ก็แล้วกันที่ Big B Clinic อยู่ตรงถนนพระรามเก้า ซอย สิบเจ็ด นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอสุทธิพรทับทองผู้เชี่ยวชาญด้านผึ้งบำบัดหรือว่า Apitherapy มากๆ ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอขอบคุณพี่จารุวรรณด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ ขอให้หายเร็วๆนะคะเอาละพักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาติดตามเรื่องราวของสมุนไพรไทยใกล้ตัวกันที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ